นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
เมื่อเต่าเบื่อกระดอง
กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าเต่าน้อยที่กำลังเบื่อหน่ายกระดองของตนเอง เพราะมันเห็นว่ากระดองของมันไม่สวย แถมยังหนัก เทอะทะ มันจึงมีความคิดที่จะออกจากกระดองของมันให้ได้
ว่าไงจ๊ะเจ้าเต่าน้อย ทำไมทำหน้ายุ่งยุ่งมีเรื่องกุ้มใจอะไรหรือเปล่า
ข้ากำลังคิดว่าข้าจะออกจากกระดองนี้ได้ยังไงดีนะคุณปลา
<laughs> เจ้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย <laughs> มีเต่าที่ไหนล่ะเขาอยากจะออกจากกระดองกันบ้างอ่ะ
ก็เพราะไม่มีเต่าตัวใดเคยออกจากกระดองได้นะสิ ฉันน่ะถึงได้อยากออกจากกระดองดูบ้าง ไม่แน่นะ ถ้าเต่าอย่างฉันไม่มีกระดอง ฉันอาจจะวิ่งได้เร็วกว่าเจ้ากระต่ายขี้โม้ก็ได้นะคุณปลา
เธอแน่ใจแล้วเหรอเจ้าเต่าน้อย ว่าแต่ว่าเจ้าจะออกจากกระดองยังไงนะ ฉันเคยเห็นเธอตั้งแต่เธอเกิดแล้วล่ะเธอก็มีกระดองอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะ
นั่นนะสิ ฉันมีกระดองน่าเกลียดอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เกิด พยายามจะมุดออกก็ไม่ได้ เออ จริงสิ คุณปลา คุณปลาช่วยฉันหน่อยสิ ช่วยดึงมือฉันแรงๆ ฉันอาจจะออกจากกระดองก็ได้
โอ้ยคงไม่ไหวมั้งฉันน่ะไม่มีมือนะแล้วก็มีแรงน้อยด้วยคงจะช่วยเธอไม่ได้หรอกแต่ฉันว่าเธอขึ้นไปหาคนช่วยบนบกนู่นดีกว่านะแล้วถ้าเธอออกจากกระดองได้เมื่อไหร่อย่าลืมมาโอดโฉมให้ฉันดูบ้างนะ
แล้วเจ้าเต่าน้อยก็คลานต้วมเตี้ยมขึ้นไปบนบก เพื่อไปหาคนช่วยให้มันออกจากกระดอง ในที่สุดมันก็เจอลิงฝูงหนึ่ง
พี่ลิงที่แสนฉลาดจ๊ะ ฉันมีเรื่องให้พี่ช่วยหน่อยนะจ๊ะ
เรื่องอะไรหรอ ถ้าพวกเราพอจะช่วยได้ก็จะช่วยนะเจ้าเต่า
คือฉันอยากจะออกจากกระดองอันเนี้ยของฉันนะจ๊ะ พี่ช่วยหาวิธีให้ฉันออกจากกระดองหน่อยสิ
ฮะไหนพูดอีกทีสิ
ก็แค่อยากออกจากกระดองอันเนี้ย มันแสนจะน่าเกลียดและหนักเทอะทะ มันทำให้เดินช้ากว่าเดิม แถมยังอึดอัดอีกต่างหาก พวกท่านช่วยข้าด้วยนะ
เมื่อเจ้าต้องการอย่างนั้นจริงๆอ่ะ พวกเราก็จะช่วย แต่ว่าการที่เจ้าจะออกจากกระดองได้ คงไม่มีวิธีอื่น นอกจากต้องทุบกระดองให้แตกซะ
คิดให้ดีนะ ถ้าทุบกระดองแตกแล้วเนี่ย เจ้าอ่ะไม่สามารถจะเอามันกลับคืนมาได้นะ
ฉันไม่เคยอยากได้มันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่คิดเสียดายด้วย
ถ้าเจ้าแน่ใจอย่างนั้นก็ดี เดี๋ยวข้าจะเรียกพรรคพวกมาช่วยกัน เอาเจ้าออกจากกระดอง
แล้วพวกลิงก็พากันมารวมฝูงกัน ต่างคนต่างหยิบก้อนหินขนาดกลาง มากันคนละก้อน แล้วก็ใช้มันทุบลงบนกระดองของเจ้าเต่าน้อย และในที่สุดกระดองก็แตกออก
ฉันออกจากกระดองได้แล้ววิเศษไปเลยขอบคุณพวกพี่ๆมากนะขอบคุณมากจริงๆเฮ้ยฉันรู้สึกโล่งเบาสบายจริงๆเลย
เป็นครั้งแรกอะที่ข้าเพิ่งเคยเห็นเต่าไม่มีกระดอง รูปร่างเจ้านี่ตลกดีพิลึก
นั่นน่ะสิ มีกระดองไว้น่ะ ดีแล้ว ดูสิ ตอนเนี้ยดูไม่ได้เลยล่ะ ตัวก็ดำน่าเกลียด ผิวก็เหี่ยวย่นน่ะ
แล้วสัตว์ทั้งหลายก็พากันหัวเราะเยาะเจ้าเต่าไม่มีกระดอง แล้วก็แยกย้ายกันจากไป เหลือแต่เจ้าเต่าน้อยนั่งเสียใจอยู่เพียงลำพัง แล้วฝนก็เริ่มตกลงมา เจ้าเต่าก็รีบวิ่งหลบฝน ด้วยความรีบร้อนมันจึงวิ่งเข้าไปในดงหนาม
โอ้ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยทำไมข้ารู้สึกแสบตัวไปหมดเนี่ย
ก็เจ้านะกล้าดียังไงถึงได้เดินเข้ามาในหมู่พวกเราดงหนามถ้ามีกระดองไว้ป้องกันตัวเหมือนกับพวกเต่าก็ว่าไปอย่างคงไม่ถูกหนามแหลมคมอย่างพวกข้าเกี่ยวให้อย่างเงี้ย
ก็ข้านี่ไงละเต่าแต่ข้าเพิ่งเอากระดองออกนี่ไม่เคยนึกเลยนะว่าน้ำเกี่ยวมันจะเจ็บอย่างเงี้ย
เจ้าเต่าน้อยเจ้านี่ช่างไม่รู้จักคิดเลยเจ้ามีกระดองไว้น่ะดีแล้วมันช่วยปกป้องร่างกายของเจ้าได้อย่างดีเลยล่ะเจ้าเอากระดองมาใส่อย่างเดิมดีกว่านะ
ฉันไม่มีทางมีกระดองได้อีกแล้วล่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ ถ้าข้าจะออกจากกระดองก็ต้องทุบกระดองให้แตกซะก่อน
โถเจ้าเต่าผู้น่าสงสารงั้นเจ้าก็ต้องทนอยู่ในสภาพนี้นั่นแหละ
แล้วฝนก็ตกหนักขึ้น เจ้าเต่าตัวเปียกโชก หนาวสั่น มันรู้สึกเสียดายกระดองของมันขึ้นมาทันที เจ้าเต่าจึงเดินกลับไปหาเศษกระดองของมัน มันพยายามจะต่อกระดองของมัน แต่มันก็ต้องพบกับความล้มเหลว แล้วทันใดนั้น มันก็ต้องตกใจกับเสียงคำรามของหมาป่า
เฮ้ยไม่นึกเลยว่าข้าจะโชคดีอย่างเงี้ยยามฝนตกหนักๆยังจะมีอาหารอันโอชะให้ลิ้มลองอีก
อย่ากินข้าเลยข้าหนังเหนียวไม่อร่อยหรอก
<laughs> ใครเล่าจะรู้ถึงรสชาติของเนื้อเต่าเพราะใครก็ไม่เคยจะทำลายกระดองเต่าของเจ้าและกินเจ้าได้แต่มันก็คงเป็นโชคของข้าอีกละที่กระดองของเจ้ามันแตกไปแล้ว <laughs>
ว่าแล้วหมาป่าก็กระโจนเข้าหาเจ้าเต่า ทันใดนั้นเจ้าเต่าก็หยิบเอาเศษกระดองของมันปาไปถูกตาของเจ้าหมาป่า แล้วรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าหมาป่าโกรธจัด รีบวิ่งตามเจ้าเต่าต่อไป เจ้าเต่าเห็นหมาป่าวิ่งมาใกล้เต็มที จึงรวบรวมกำลังครั้งสุดท้าย กระโดดลงเนิน กลิ้งจนตกลำธารไป
เจ้าเต่า เจ้าเต่า เจ้าเต่าน้อยใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะคุณปลาฉันเอง โอ้เหนื่อยแทบตายเลย
อ้าว เจ้าเต่า แล้วเจ้าวิ่งหนีใครมาล่ะ
ข้าโดนหมาป่าไล่ตามมา นี่ข้ายังโชคดีนะเนี่ย ตกลงมาในแม่น้ำเนี้ยก็เลยรอดตาย
อ้าว แล้วเจ้าจะวิ่งหนีหมาป่าทำไมล่ะ เจ้าก็มุดเข้าไปอยู่ในกระดอง แค่นี้หมาป่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ตอนเนี้ยฉันกลายเป็นเต่าไม่มีกระดองแล้วล่ะสิ ฉันต้องบ้าแน่ๆเลย ที่คิดออกจากกระดอง ตอนมีกระดองอ่ะ ฉันไม่เคยลำบากขนาดนี้เลย
โอ้ยจริงสิ ฉันลืมไปเลยนะว่าเธอถอดกระดองออกไปแล้วอ่ะโธ่เจ้าเต่า เจ้าน่าจะคิดให้ดีๆก่อนนะ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้เรามาตั้งแต่เกิดน่ะ ย่อมเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับเราอยู่แล้ว
ใช่ ข้ามันไม่รู้จักคิด ตัวจริงของข้าน่ะอ่อนแอ ไม่มีเขี้ยวเล็บจะไปสู้กับใครได้ แถมก็ยังเดินช้าอีก วิ่งหนีใครเขาก็ไม่ทัน ธรรมชาติจึงสร้างกระดองที่แข็งแรงไว้ให้ข้าปกป้องตัวเอง กว่าจะรู้ถึงประโยชน์ของกระดองข้าก็ต้องสูญเสียมันไปแล้ว <laughs> ข้าอยากได้กระดองคืน
โอ้โหโถอย่าร้องไห้ไปเลยนะเจ้าเต่า ถ้าเจ้าอยากได้กระดองคืนจริงๆอ่ะ ฉันว่านะ มันอาจจะมีวิธีอยู่นะ
ยังมีทางอีกเหรอท่าน บอกข้ามาเร็ว ข้าอยากได้กระดองคืนจริงๆ
คือว่าฉันได้ยินมาว่าที่ใต้ทะเลลึกนะมีปราสาทของเจ้าสมุทรซึ่งเจ้าสมุทรน่ะเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือสัตว์อย่างพวกเรา เจ้าต้องลองไปขอให้ท่านช่วยดูล่ะ
ดีๆ ข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย
แล้วเต่าก็ฝ่าฟันอุปสรรคเดินทางไปจนพบเจ้าสมุทรและเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง เจ้าสมุทรรู้สึกสงสารจึงช่วยบันดาลกระดองใหม่ให้แก่มัน เมื่อได้กระดองใหม่ มันก็ดีใจอย่างยิ่ง กระดองคือสิ่งที่มันรักมากที่สุดในชีวิต และมันก็ไม่คิดที่จะออกจากกระดองอีกเลย